เจริญพรพุทธศาสนิกชนสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องทำดีเมื่อใด ฤกษ์งามยามดีเมื่อนั้น มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญา เพิ่มพูนบุญบารมีเป็นข้อคิดสกิดใจ เพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ ทำดีเมื่อใด ฤกษ์งามยามดีเมื่อนั้น สุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุกโนสุโมหุโตจัสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังปทักขินังวายวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานารพันตเตปทักขิเนตั้งแต่สุนัขตังถึงปทักขิเน เป็นคาถาที่ตัดย่อมาจากสุ ปุพพนหสูตร ว่าด้วยเรื่องฤกษ์ยาม งามดี ดิถีมงคลของชีวิต ดังคำแปลความหมายโดยใจความแห่งพระคาถาว่า บุคคลประพฤติสุจริตในเวลาใด เวลานั้น ก็เป็นฤกษ์ดีมงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดีครู่ดี และเป็นการบูชาอย่างดีสำหรับผู้ประพฤติดี บุคคลที่ทำกรรมอันเป็นประทักษิณย่อมได้รับประโยชน์อันเป็นประทักษิณ คำว่ากรรมที่เป็นประทักษิณ หมายถึงการกระทำที่สุจริตถูกต้องชอบธรรม คำว่าประโยชน์ที่เป็นประทักษิณหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองรวมความว่า คนที่ทำกรรมเป็นประทักษิณคือการกระทำที่สุจริตถูกต้องทั้งทางกายวาจา ใจ ย่อมประสบกับความเจริญรุ่งเรือง ด้วยอานิสงส์ของการ ฟัง ธรรมในครั้งนี้สุดสู้สั่งและพเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดีหมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้าในการงานหน้าที่มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเทอญ ขอเจริญพร